สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวใต้สายเที่ยวก็พามาเที่ยวอีกแล้วนะคะพามาเที่ยวอ่า ทะเลสงขลานะคะหาดสมิหลาค่ะหาดสมิหลานะจ๊ะ พามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันค่ะเยอะแยะมากมายวันเย็นๆนะคะตอนเย็นๆแดดลมๆตกนะคะเด็กๆชอบกันเลยค่ะเล่นน้ำกันนะคะเล่นน้ำที่ชายทะเลแล้วก็มาดูเกาะหนูเกาะแมวกันนะคะ จ้าเดี๋ยวสาวใต้ไปให้ไปแลกกองลังนะคะ จ้าไปโลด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  ไปดูกล้องหลังกันเลยจ้า ตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็เอ่อพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตก แต่ว่านู้นตกที่ยอดส้นนั่นนะคะ ตกที่ทิวยอดส้นนู้นนะคะ ไม่ได้ตกที่ทะเลนะคะทะเลพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ทะเลนะคะแต่ว่าเวลาตกไปตกที่ยอดส้นนะคะอันนี้เกาะแมวนะคะเกาะแมวเกาะแมวมันตัวเอียดว่าเกาะหนูไม่โหลซอยเหมือนกันนะคะอันนี้เกาะหนูค่ะนะคะเกาะหนูตัวเบลอเทอเลยนะคะแต่ว่านู่นแมวตัวเต่าเต็ดและเรือตาวีดไม่โหลซอยนะ จะมีเรือบรรทุกสินค้านะคะลอยคอลอยลำอยู่นะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ เรือบรรทุกสินค้านะคะ ซูมก็ไปแลกแค่ๆเลย แล่ได้ตามนี้แหละ เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะคะตอนเย็นๆนะคะ วันนี้สาวใต้ก็พามาเล่น้ำทะเลค่ะนะคะ พามาเล่น้ำทะเลเต หาดสมิหลาสงขลานะจ๊ะทุกคน เมื่อ ตอนกลางวันนะน้ำทะเลสีสวยนะคะซึ่งนี้พอพระอาทิตย์จะตกดินแล้วน้ำมันก็เลยสี ไม่ค่อยสวยเท่าใดนะคะเดี๋ยวสาวใต้ไม่ได้ท้ายมาถึง ไปแวะกินข้าวกันอยู่เถอะนะคะ วันนี้สาวใต้ก็พามาแลกเกาะหนูเกาะแมวนะจ๊ะทุกคนนะคะ เกาะหนูเกาะแมวที่ในเขตอำเภอเมือง อำเภอเมืองสงขลานะจ๊ะ หาดสมิหลา คนเด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยค่ะตอนเย็นๆอ่าแดดลมลมตกนะคะ คนเยอะเยอะนั่นนะคะเออ แดดลมลมตกเด็กๆก็ชอบเลยนะคะมาเล่นน้ำทะเลกันนะคะผู้ปกครองผู้ปกครองก็พากันมาเล่นน้ำพาเด็กๆพาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำทะเลกันนะคะ ค่ะสาวใต้ก็ ให้จบเทเกาะหนูกับเกาะแมวนะคะหนูอยู่ข้างหน้าแมวอยู่ข้างหลังนะคะ อ่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะชอบก็กดไม่ชอบก็กดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า